แล้วก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบางเลนนี่ขายแพงงั้นเลยเหรอ ไม่แพงนะเจ๊เนาะ
อร่อยนะอร่อยไหมข้าวผัดอ่ะ
มึงเนี่ยตายห่าไปเลย
เอา
กินคำใหญ่ด้วย
เดี๋ยวกูจะสวนเยอะๆเลยสวน
พอเลยพอเลย
เฮ้ย
พอเลยใช่ครับพอเลย
ไอ้แม่
ไวทนายนี่ไวโดนทนายตั้มโดนไปฝึกเนี่ย
พอเลย พอเลยไม่ต้องกินแล้ว
น้องน้องใหม่เหรอทนายตั้ม
เออกูก็ไม่แดกแล้ว
เอาคืนแล้วไงพอ
น้องใหม่
ทุกคนฟังดีนะฟังดิฉันเป็นพยาบาล
อ่า
พี่โนดเป็นตำรวจ
ค่ะ
นี่มันสั่งกันแล้วมันก็มาแดกกันแล้วเนี่ย
ที่บ้านเรามีใครนะศักนินรัตดา
วาสนาดาในยมา
ดันในมาด
โอ้ยไอ้แม่เหี้ยตายแล้วเลย
เออคุยกับเจ๊ไง
พระสงฆ์บอกจะจะทำการนะ
เออ
อ่ะจ่ายตังค์ป้าจ๋า
กูไม่จ่ายแล้วนะพวกเขาสั่งให้
เอา
ไม่จ่ายได้ไงเขารอเก็บตังค์เนี่ยเนี่ยเจ๊เขารอเก็บตังค์อยู่
จ่ายนะ ดิฉันไม่รู้เรื่องเลย
เออ
กูไม่จ่ายนะนี่ให้ให้ตำรวจมาจับมันเลย
เจ๊ผมให้ยืมมาป่ะ ให้ยืมมาไหม
เออ
ป้าจ๋าจ่ายตังค์เขาด้วยเร็ว
ผมให้ยืมมาป่ะ
มีเท่าไหร่มีน้อยก็จ่ายน้อยไปเร็ว
เออไอ้ตัก
อ้าวด่าใครแล้ว
กูด่ามึงแหละ
เดี๋ยวโดนตีปากนะ
มาได้มามา
เออ มาได้ มาได้มาได้ก็มาดิอ้าว น้องมาเก็บกูละ
อ้าวผัวเขามาเก็บแล้ว
ดูก่อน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 
อย่าเก็บฉันนะ คนที่สั่งไปสั่งกับคุณนะเก็บพวกมันเลยค่ะ
เอาน้องต้นอันน้องต้นครับ อันนี้จะเก็บของใครอ่ะของใครต้นต้นค่าข้าวเท่าไหร่
ตรงค่าข้าวเท่าไหร่อะ
ข้าวจานละพันครับ
ข้าวผัดใช่ไหม
ต้นโดนแน่ต้น
ข้าวจานละพันครับป้า
นี่นี่เจ้าของร้านนะเนี่ย
ป้าครับขอเก็บตังค์ด้วยนะครับ
จานละพันน่ะจะจะจะเก็บกับใครล่ะ
ใช่ครับ ก็ป้ายครับ
เออไอ้เฮียดิฉันชีวิตจริงดิฉันเป็นพยาบาล
เอาละมึง ต้นโดน
พี่โนดเป็นตำรวจ
ต้นโดน เออ
ตระกูลดีๆทั้งนั้นนี่ไม่ใช่เฟอร์เจอร์
นี่ ไม่อันนี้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 
หัวหมาอย่างนี้
อันนี้อันนี้อันนี้อันเนี้ย
อ่ะจ่ายเข้าไปเลยป้าจ๋า
น้องฉันไม่เจ๊ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่เจ๊เมื่อวานเจ๊ยังตบทนายแล้วอะแล้ววันนี้เจ้าของร้านน่ะ
ขอเก็บตังค์ด้วยนะครับ ป้ารัตนา
เอ้ยยังไม่ต้องมาเก็บฉันนะฉันไม่รู้เรื่องเลย
ป้าเป็นคนสั่ง
เอาละ
โอ้ยกูสั่งไม่เป็นเลยอย่างนี้นะ
อ่ะขอพูด
ดิฉันเป็นพยาบาล
เจ๊
พี่โนดเป็น
ดิฉันพูดอะไรถูก
ขอข้าวโพดขอข้าวผัด
ตำรวจ
ต้อง
พี่โนดเป็นตำรวจข้างบนเลี้ยงหมูข้างล่างขายของ
เจ๊ คุยกับเขาดีๆ คุยกับเขาดีๆขอคุยกับเขาดีๆว่าอร่อยเดี๋ยวเขาจะเขาให้กินฟรี
ไม่ค่าข้าวผัดของไอ้ป้า ป้ากินข้าวผัดป้าต้องจ่ายค่าข้าวผัดไง
โอ้โหน้องทำไมพูดกันอย่างเงี้ยจะไม่
จ๋า
ไม่ป้าแดกเองป้าก็ต้องจ่ายข้าวผัดอ่ะ
สบายใจแล้ว
อันนั้นอันนั้นผมขอเก็บครับค่าข้าวผัดครับป้า
แล้วมึงมายัดบ้านกูทำไม
ต้องคุยกับเจ้าของร้านด้วย
ป้าครับอันนั้นผมขอเก็บ
น้อง
จ๋า
ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ไม่สบายใจเลยนะ
ไม่เจ๊น้องต้นน้องต้นร้านห้อยขาถามว่าอะไรนะเจ๊เดี๋ยวดูจัดการให้อะ
ป้าครับ ป้า ผมขอเก็บค่าข้าวผัดของป้าคนเดียวครับ
เออไม่ต้องมาเก็บกูหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมาแล้ว
ล้างถ้วยได้ไหมครับ
เออ
เจ้าของร้านล้างถ้วยได้ไหม
เออ
อร่อยไหมป้าจ๋าเจ้าของร้านป้าจ๋า
เจ๊ต้องล้างถ้วยอ่ะ
ป้าบอกอร่อยไหมครับ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยให้กินฟรีอ่ะ
เขาเขาได้ให้กินฟรีถ้าอร่อยให้กินฟรีไง
อร่อยไหมป้าจ๋า
เออ ของคุณอร่อยกันนะ
เออ
เดี๋ยวคืนนี้นอนแล้วจะสับดิฉันเป็นพยาบาล
เออ
ไม่ ไม่ อร่อยลดเหลือห้าร้อยครับลดเหลือห้าร้อยครับลดเหลือห้าร้อยครับ
พระจ๋าควายดองพูดกันค่ะ
เจ๊
ชีวิตจริงศักดินลัดดา
เจ๊
วาสนาดานในมาโนดรัตนาวะ
วาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงดิฉันแม่
พอสถาน พระพอสถาน
สะอื้นพ่อสะท้อน
เออ
เจ๊ถ้าเกิดอวยพระพรให้หลานน่ะได้กินฟรี
เอ้ยพูดกันอย่างนี้นะกูทนไม่ไหวแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวคนเขาแถวบ้านเขาบอกจะแอบยิงกัน
ป้าจ๋าก็ให้กินฟรีร้านร้านร้านห้อยขาบางเลนอร่อยไหมจ๊ะป้าจ๋า
อืม
เนี่ยน้องต้นถามอ่ะน้องต้นถามอ่ะร้านห้อย
ร้านร้าน
อร่อย
ขา
ร้าน
อร่อย
อร่อยไหมครับ
ห้อยขาบางเลนอร่อยนะ
อ๋อ อะไร
เชิญแวะ
ทำไม
อร่อยไหม
อุดหนุนกันใช่ไหม
นี่เพิ่งเห็นป้าตัวจริงป้าสวยมากเลยนะครับ
ใช่แล้วเป็นน้องพี่โนดดิฉันเป็น
ใช่
โอ้เหรอครับ
พยาบาล พี่โนดเป็นตำรวจ
โอ้โหสวยมากเลยนะครับ
อืม
รับไม่ได้
เนี่ย
ศักนินรัตดา
รับไม่ได้
วาสนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาสาย
วาสนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
เออ
พระอวยพระพรเยอะเลยที่วัด
ครับ
แล้วคนมันตายพูดกันแล้วก็ถือปืนให้เราดูเลยเพื่อนพี่โนด
เออ
อืม
จ้ะ
แล้วงวดนี้ออกอะไรครับป้า
ชูให้เราดูเลย
งวดนี้ออกอะไรอ๋อน้องให้กินฟรีแล้วให้หวยเขาเหรอ
งวดนี้ออกอะไร
อย่าถามนะ ชีวิตจริงนะเราตระกูลดีมาก
ชีวิตจริงอ่ะที่บนบ้านอ่ะเลี้ยงหมูข้างล่างขายของเข้านอนกับหมู
ใช่
คนคนนี้ไม่ใช่บ้านฉันเลยค่ะ
ไม่ได้มาด้วยกันไหมเนาะ
เออ
ใช่
ไม่ใช่แฟนเธอนะ
อ๋อ หนูมีผัวเงี้ยเหรอ
ต้องตีนเนี่ยเดี๋ยวพี่โนดนะเดี๋ยวชีวิตจริงเนี่ยเดี๋ยวพาดนใจให้
อืม อืม
ตำรวจด้วยนะมีปืนกันเยอะเลย
อ่ะแล้วข้างหลังใครอ่ะ ผัวปะเนี่ยเจ๊ข้างหลังอ่ะ
ตักนิน
มึงอะไม่ต้องมาพูดเลยไอ้ควายดอง
วะไอ้ผู้ที่ตักนิน
กูคืนนี้
เจ๊เขาหาว่าพี่ศักดินเป็นผัวเจ๊
ไม่ตักนินรักษา
เอ้ย พี่ชายกูนะ ดีงามกันมากเลย
ใครบ้าง
ใช่ใช่
ตระกูลดีเรียบร้อยนะทุก
มีใครบ้างมีใครบ้าง
มีพี่เลยนะเจ๊
คนฟังนะ
มีใครบ้างนะ
พี่ศักดินรัตดาวะ
เออ วาสนาดาว
ดานา
ไอ้แม่เย็ดคนนี้พระสงฆ์บอกจะตายฟรี
เออ
เราเป็นพยาบาลเราไปวัดนะเขาเรียกคุยกันหมดเลย ทุก
ป้าจ๋ามีพี่น้อง
ทุกวันเลย
ใช่
ป้าจ๋าป้าจ๋ามีพี่น้องอีกคน พี่น้องป้ามีใครบ้าง
เอ้ยไม่ต้องมาเรียกไม่ต้องมาพูดกับกูนะกูไม่ตอบหรอก
ใช่
เดี๋ยวกูจะเอาตีนกระทืบอ่ะ
อืม
ตำรวจพูดกันละมาเลยเพื่อนพี่โนดน่ะ
ใช่เจ๊ทานของหวานก่อนนะ
มีใครบ้างนะ
โอเคเจ๊ไอ้อันนี้แหละ
อร่อยมาก ไม่กินกับหนูกินกับหนู
เออทานด้วยน้องทานด้วย เดี๋ยวชีวิตจริงจะสวดเยอะๆเลย
เอ้ย
ใช่
ค่าน้ำยี่สิบพอ จ่ายค่าน้ำอันนี้ต้องจ่ายค่าน้ำเก็บถุงละยี่สิบค่าน้ำต้องจ่าย
คุณ
ค่าน้ำ
ไอ้คนนี้ไม่ใช่บ้านฉันเลยนะ
ไม่ใช่ จ่ายค่าน้ำต้องจ่าย
เฮ้ยมันสั่งให้กู
นั้นจะจ่ายหรือไม่จ่าย
เฮ้ยกูจ่ายของกูตัวเอง
จะจ่ายเลย
ไอ้สัตว์
จ่ายเลยค่าน้ำกระเป๋ามี
อ่ะเขามาเก็บแล้วยี่สิบบาทป้าจ๋า
มึงทำกันอย่างนี้นะไอ้แม่เหี้ย
เฮ้ย
ตายเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักดิ์นินมา
จ่ายค่าน้ำก่อน
ทุกคนฟังไว้นะ
จ้า
เอาตังค์ออกมาเจ๊ไม่พูดแล้ว
น้องดูแล ช่วยเจ๊ด้วย
เอาตังค์ออกมายี่สิบบาท
จ่ายค่าน้ำ
พี่โน่กำลังมาเจ๊
โอเค
เฮ้ย จ่ายค่าน้ำ
จ่ายจ่ายตังค์ต้องจ่ายเจ๊อันนี้ยี่สิบบาทต้องจ่าย
น้ำแดกบ่อยมากเลย
เอ้ยตาย
มันผิดกฎหมาย
เจ๊
มันพูดกันดีที่ฉันเป็นพยาบาลพวกมันเป็น
พยาบาลก็ต้องจ่ายตังค่าน้ำ
ไอสัตว์กูรู้กูจ่าย
จ่ายเลย
ไอควายดอง
เอาพ่อพ่อค้ามารอเนี่ย
เออ
น้องดูแลเจ๊ด้วยนะ
เฮ้ยจ่ายตังค์
ได้
ไอแม่เจ๊จะมาเจ๊กูนะ
ได้เดี๋ยวหนูฟ้อง
จ่ายตังค่าน้ำ
เชี่ย
จ่ายค่าน้ำเลย
ไม่น้องเดี๋ยวเราจัดการกันนะ
เฮ้ย จ่ายตังค่าน้ำก่อนเลย เฮ้ย จ่ายตังค่าน้ำ
เอาตังค์ออกมาจ่าย
เดี๋ยวเออมึงนะ
จ่ายตังค่าน้ำ
แล้วมึงมายุ่งอะไรกับตัวกู
ก่อนต้องจ่ายเจ้าของร้านวะ
เนี่ยมากันแล้วฮะ
ใครมาก็จ่ายค่าน้ำเลย
เออ พี่โน่มาแล้ว
น้องดูแลเจ๊ด้วย
ได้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 อืม
เดี๋ยวพี่นอนมาก็ยิงปืนกันแล้ว
ดูแลเขาส่วนดูแลจ่ายตังค่าข้าวกับค่าน้ำก่อน
จ่ายค่าน้ำก่อน นี่ค่าน้ำเลยค่าน้ำเลยเนี่ยเขามีตังค่าน้ำแค่ยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
แม่เย็ด ดิฉันเป็นพยาบาล พี่โนดเป็นตำรวจ
ไอเราเนี่ยจะลุกฟักเงิน ลุกเดินหนีด้วย ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายป้าจ๋า
แล้วมึงมาแดกบ้านกูทำไมไอ้เหี้ย
ก่อนจ่ายก่อน
ไม่ใช่ก็มาเก็บค่าน้ำ
เอาฟักยังจ่ายเลยค่าน้ำ
น้องดูแลเจ๊ด้วยนะ
เฮ้ยจ่ายค่าน้ำก่อน ไปไหนอ่ะ
กูนั่งของกู
เฮ้ยจ่ายค่าน้ำ
เออ กูกินเสร็จเดี๋ยวกูก็จ่ายเขา
ก็เสร็จแล้วดิอ่ะ
เออกูยังไม่เสร็จน่ะ
อ่ะ
ไอ้ตัวเหี้ยมันเดินไปเดินมามันไม่ใช่ตัวจริงนี่นะ
จ้า
พระให้พูดอย่างนี้
ใช่
ดิฉันเป็นตัวจริงน้องพี่โน่ไอ้แม่เหี้ยขอพระจัดการด้วยเถินดิฉันเป็นชีวิตจริง
ทำนี้กับเจ๊อะ
ลูกพ่อลูกแม่ ลูกพ่อสถานแม่สะอิ่ง
อ่าศักดินรัต
ศักนิรัตดาวาสนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
วาสนา พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
จ้ะ
ไอ้พวกอันนี้นะพระสงฆ์ที่วัดเอามือสับกันเลยอะ
จะเอาสอง
เจ๊แล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
อะ
ไปไหนต่อจ๊ะ
ไม่ต้องไปแล้วกินกินที่ไหนก็ไม่จ่าย
เจ๊เอาจริงๆเขาขอ 20 บาทค่าน้ำก็พอ
ยังจะตามยังจะตามยังจะตามไปกินอีกเว้ย
กูไม่ได้ตามมากินเขาลังในนายที่อะเจ๊อันนี้เราช่องก่อน
เจ๊ยังไงมีความสุขมากๆนะมันเกิดนะ มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
เธอทำไปเลยเต็มที่เลยนะ
มีความสุขมากๆนะ
เธอ
เจ๊เขาบอกวันเกิดเจ๊วันนี้
มีความสุขนะ
โอเค
จ้า
เฮ้ยแต่แกเกิดยี่ห้ากันยาจริง ๆ เกิดเดือนนี้จริง
พี่โนดเป็นตำรวจนะ ฟังกันไว้นะ ดิฉันเป็นพยาบาลตระกูลบ้านฉันดีๆ ทั้งนั้นเลย
อืม
ศักนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
กินไม่จ่ายตังค์
อุ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่คนบางเลนเนี่ยคนบางเลน
นี่แหละ ไอ้หน้าด้านไง
อ้าวนี่กินใคร
เอาดูโกตองมันกลัวนะเจ๊นี่บ้านบ้านมันอยู่นี่อ่ะ
ดิฉันบ้านฉันดี
เมื่อคืนเมื่อคืนเราไปนอนบ้านมาเนี่ยเรานอนที่บางเลนกันมา
ร่ำรวยดี
ทุกคนเลยอ่ะ
เจ๊
อย่ามาทำรังแก
อย่า เกิดสู่ชีวิตของหนูใครจะทำอะไรแก
เชื่อ เคารพพี่ไง
แม่
ต้องดูแลกันนะนะ
หนู หนูเมื่อกี้บอกว่าสุดชีวิตของของหนูใครจะมาตังแกเขาว่าพี่ ไปไปขึ้นรถไป
เจ๊คะเจ๊พี่คนนี้ดีไหมคะ
ไป
เขาก็ดีนะน้อง
ดีกับเรามากเลยเนาะเจ๊เนาะ
เออ ในบ้านเนี่ยเนี่ยจำไว้เลยเนี่ย
อ๋อเขาแบบชวนเจ๊ไปเที่ยวด้วยเนาะเจ๊เนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เจ๊ให้ไม่ต้องเข็นเขาเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเขาได้พาไปซื้ออีกเนาะ
พอขึ้นรถเปลี่ยนคนแล้ว นี่รัตนาอยู่เป็นนะไอตอนอยู่ในร้านจะฆ่ากูเลย พอขึ้นรถอยู่เป็น